สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBAZJr นะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวจอย Xbox Elite Series 2 นะครับผมนะตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็ลองใช้แบบโอ้โหโคตรดีเลยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าแน่นอนครับผมนะช่องผมเล่นเกม THESPIKE เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นกับเกม THESPIKE นะครับแต่ว่าเยอะเนาะแต่นั่นแหละมันมีหลายเรื่องนะครับผมนะคือพอผมเนี่ยเอาตัวเนี้ยเอา XBOX ตัวเนี้ยไปเชื่อมกับคอมใช่ป่ะซึ่งก็ปกติเล่นได้แต่ว่าพอผมเอาไปเล่นกับเกม THESPIKE เนี่ยผมไม่สามารถเล่นได้เว้ยปัญหาก็คือว่า สมมุติว่าผมเชื่อมไม่ใช่สมมุติผมเชื่อมต่อไอจอยเนี่ยกับคอมไปปุ๊บแล้วผมก็ไปเล่นเกม THESPIKE เนี่ยมันจะนับอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง player ใช่ปะก็คือจอยหนึ่งก็คือ device หนึ่งเนี่ยที่ผมเอาไปเชื่อมเนี่ยสมมุติว่าคีย์บอร์ดอันเนี้ยมันก็จะนับเป็น1 player เหมือนกันไอ้นี่ก็นับเป็นอีก1 player รวมกันเป็นอะไรก็เป็น2คนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบังคับให้ผมเล่น2คนซึ่งผมไม่สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าแบบจะเล่นด้วยจอยอย่างเดียวคือมันบังคับให้ผมเนี่ยไปหาเพื่อนอีกคนนึงมาเล่นด้วยนะครับก็คือแบบอีกคนนึงก็มาเล่นด้วยคีย์บอร์ดอีกคนนึงก็เล่นด้วยจอยซึ่งแบบทำไมกูต้องทำอย่างนั้นวะเข้าใจปะซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็บอกอ่ะพี่ก็ถอดคีย์บอร์ดทิ้งไปเลยอ่ะผมปิดคีย์บอร์ดทิ้งไปละ ผมใช้โน้ตบุ๊กไว้ท่านผู้ชมครับแล้วโน้ตบุ๊กเนี่ยมันปิดคีย์บอร์ดมันปิดได้ก็จริงเว้ยแต่มันเสียเวลาผมจะไปปิดจอยทำไมไอ้ปิดคีย์บอร์ดทำไมใช่ปะซึ่งแน่นอนครับแม่งก็นับไอ้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กผมไปอีกหนึ่ง player เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่งก็ยังบังคับให้ผมเล่น2คนเว้ยซึ่งแบบอะไรของแม่งก็ไม่รู้อะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปหาด่านที่มันต้องเล่นคนเดียวเท่านั้นละกันในเกม THESPIKE นะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านไหนเดี๋ยวไปนั่งหาละกันจำได้ว่ามีอยู่ด่านหนึ่งเดี๋ยวพาไปละกันนะครับ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอดูตั้งค่าก่อนว่ามันมีตั้งค่าเกี่ยวกับจอยไหมนะซึ่งมันไม่มีเลยนะครับผม ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับจอยนะครับ setting ก็คืออันนี้ผมเชื่อมได้เห็นป่ะเนี่ยมันจะมีแบบกดปุ่ม Y ดู setting อะไรเงี้ย กดปุ่มอะไรประมาณนี้มีอะไรแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวผมใช้เมาส์ก่อนนะกดเดี๋ยวผมพาไปทดสอบในทัวร์นาเมนต์ก่อนละกันว่ามันเล่นไม่ได้จริงๆนะ เนี่ย คือผมปิดอันนี้ผมปิดคีย์บอร์ดทิ้งแล้วนะครับผมนะแบบตัดการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ปิดคีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กนะ นี่ปึ๊บนี่ไง มันไม่สามารถ remove player ได้ นะครับกด setting option อะไรไม่ได้เลยครับนี่ มันบังคับให้ผมเล่น2คนเห็นปะเนี่ยมันมี1 player เนี่ยมา มี1กับ0 player ซึ่งมันบังคับให้ผมหาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วยซึ่งแบบมันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลองเล่นใน story mode ละกันนะครับมันจะมีด่านที่ ต้องเล่นคนเดียวอยู่ด่านนี้หรือเปล่าวะ สรุปนะครับผมนะต้องเล่นด่านที่1 <laughs> ต้องเอามาเล่นด่านที่1อ่ะอะไรก็ไม่รู้ อ่ะนี่ อุ้ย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  เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ผมเล่นด้วยจอยนะท่านผู้ชมครับผมก็โง่ๆหน่อย <laughs> ผมไม่รู้ว่าปุ่มบล็อกอยู่ตรงไหน อ่ะฟึบ แต่ว่าผมรู้การสไลด์การตบอยู่อ้าว <laughs> รู้ทิปไอ้เหี้ย <laughs> โอเค รู้ทิป คือสรุปว่าโอ้โหแบบ อยากจะไปอ๋อต้องกดปุ่ม off อ้าวได้แต้มเฉยเลยเว้ยอ้าวเสียแต้มเลยเว้ย <laughs> เพิ่งจะพูดว่าได้แต้มเสียเลย เดี๋ยวฝึกไปก่อนนะมันไม่มี tutorial บอกไงผมต้อง ไอ้นี่เอา ชิบหายละ ผมไม่รู้ว่าปุ่มไหนมันปุ่มไหนวะ อ่ะโอเค โอ้โห ปุ่ม X เหรอปุ่ม X ใช่ไหมปุ่ม X ปุ๊บ อ่ะแล้วก็กระโดดตบ <laughs> อันนี้ผมมันเป็นอยู่แล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับจอยนะมันเสิร์ฟแบบนี้แหละตัวเนี้ย มันเสิร์ฟพลาดบ่อยนะครับผมอัพ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมไปเน้นแบบ ไปเน้น อย่างอื่นอ่ะ โอเค ปึ๊บเซโน ปึ๊บเขาจะชนะเราแล้วแหละ ชิบหายละ อ๋อเกือบ โอเคครับอีกแต้มเดียวเราชนะละ เอ้ยมันต้องอีกแต้มหนึ่งปะเอ้า อะไรบนนี้กดผิดปุ่ม โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บ เซโน เล่นลำบากเนาะ <laughs> อันนี้ ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โห เอาจริงผมไม่ควรเสิร์ฟแบบนี้เนาะ ถึงจะเสิร์ฟได้ก็มีโอกาสเสียแต้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ นี่แค่ด่านแบบ ด่านธรรมดาด่านหนึ่งอะท่านผู้ชมอะ ผมยังเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ โอเคชนะ มันเล่นยากอ้าวอ๋อ10แต้มเหรอ หรือว่าต้องได้8แต้มวะเพราะว่าห่างกันแต้มเดียวเนาะ อ่ะ ชึบ นี่ เออชา ยังไงยะ อ่ะโอเคต้อง8แต้มจริงๆด้วยคือมันเล่นยากนิดนึงเนาะ คือผมก็ไม่สามารถถ่ายแบบตอนที่ผมกดปุ่มได้นะผมไม่มีเว็บแคมนะครับต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวถ้าผมมีตังค์จะหาซื้อเว็บแคมมาซึ่งจะซื้อมาทำไมไม่รู้เพราะว่าผมไม่อยากเปิดหน้า สรุปว่าคือเดี๋ยวผมเอาไปทดสอบยังไม่สรุปนี่หว่าเดี๋ยวผมเอาไปทดสอบกันในทัวร์นาเมนต์ก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันไม่ได้จริงมันเล่นไม่ได้จริงเว้ยคือมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมไม่สามารถบังคับได้เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเล่นด้วยจอยเนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวละครที่แบบ เหมือนเอามายืนนิ่งๆอ่ะ แล้วผมจะเอาใครมายืนนิ่งๆอ่ะตำแหน่งเซตเตอร์เหรออ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวอันนี้คือผมอ่ะ เล่นแค่2คนนะเพราะว่าตัวเซตเตอร์บังคับไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะ ผมจะกดปุ่ม A อ้าว อ๋อ เดี๋ยว อันนี้มันคือตัว setter ปุ่มไหนตบอ่ะ อ้าว ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือตัว setter เว้ย ซึ่ง setter เนี่ย มันผมกดอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่มีปุ่มกดเหรออ๋อกดมั่วครับผม โอเค นี่มัน All Star นี่หว่า ชิบหายแล้ว All Star ผมแพ้แน่เลย ปกติผมไม่ค่อยเล่นแพ้นะ setter มันเซตได้อ๋อมันมาเซตเฉยเลยเว้ย คือมัน auto มั้ง มันจะมีแบบฉาก มันจะ auto ด้วยนะ นี่ไง เอ้า เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ว่า ผมก็เมาๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย จอยสั่นด้วยนะท่านผู้ชมครับ นี่ผมไอ้นี่เองละ กดปุ่ม A เนาะ เพราะว่าผมไม่อยากกด X กดตีเท่าไหร่ โห เอ้า ผมเมานะ เรามาดูดีกว่าเราจะชนะทัวร์นาเมนต์หรือเปล่า ไม่ต้องตบทำแต้มก็ได้นะ บล็อกอย่างเดียวก็ได้นะ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยผมก็เล่นได้ จริงๆ โอเค เนี่ย อ๋อ วันลืมไปว่าตัวเซตเนี่ยมันบังคับไม่ได้ เวลามันจะเซตเนี่ย ลูกก็จะตกแบบเนี้ย <laughs> เข้าใจไหม ลูกมันก็จะตก เราต้องทำแต้มจากอย่างเงี้ยอย่างเดียว โอ้ โอ้ โอ้ยตายแหละ <laughs> ไม่นะ เฮ้ย โอเค โอ้โห เนี่ย ผม เนี่ย 5 แต้มนี่คือจากการบล็อกกับฝั่งนู้นเสิร์ฟออกนะ ชิบหายแล้วไง อันเนี้ยยังไง โอเค กดปุ่ม V นะครับผม เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอเค เล่นลำบากมาก เนี่ย เราเซตไม่ได้ ลูกตก อย่างงี้ ผมก็ต้องมารับลูกแทน <laughs> อย่างนี้ไม่ได้เป้าวะเพื่อน <laughs> โอ้ยตาย โคตรแย่เลย <laughs> ผมไม่มีเพื่อนนะ ต้องทำใจนะครับผม ผมไม่สามารถไปหาเพื่อนหรือเด็กแถวบ้านมาเล่นด้วยกันได้ก็ได้ปะ ก็ลำบากแบบนี้แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้ก่อนแล้วกัน มาอาจจะต้องไปกดแก้อะไรอย่างงี้มั้ง ไม่มีอะไรหรอกผมว่า อาจจะไม่ได้มี อาจจะมีวิธีแก้อยู่ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ใจไอเลยกู อะไรวะเนี่ย เซ็ง เซ็ง โคตรเซ็งอะ โอ้โหแต่คือจะชนะก็เพราะว่ามึงเสิร์ฟมึงเล่นกันอย่างเงี้ยอะไรฝั่งนู้นอะ คือถ้าชนะเนี่ยก็ทำให้รู้เลยว่า All Star มันโคตรจะโง่เลยนะพูดตรงๆคือเล่นโง่เลยนะ เพราะ All Star เนี่ย คือข้อเสียของ All Star อย่างเดียวเลยคือมันเสิร์ฟพลาดบ่อยมากอันนี้คือ ผมเล่น middle blocker ใช่ไหม ผมกดรับลูกไงวะ เดี๋ยวผมอ๋อกดปุ่ม B นะครับกดปุ่ม B เพื่อ กดเซตลูกนะครับ โอเคผมเซตลูกไม่เป็นนะอันนี้เซตเป็นละโอเค เดี๋ยวจะลองเซตดูนะ10แต้มแล้วโอ้โหจะชนะจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย พูดจริงนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอุ้ยอ๋อลืมลืมไอ้เหี้ยกดปุ่ม B กดปุ่มตบเฉยเลยกู โอเค เฮ้ยขอได้ปะแล้วก็กระโดดตบ อ้าวกูตบเองเฉยเลย อ๋อโอเคโอเคช่างแม่ง ฮึบ โอเคจะชนะก็เพราะอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมโอ้โหชิบหายแล้วต้องกด ฮึบโอเคได้อยู่ โอเคเอ้าโอ้โหก็ลืมไปว่าตัวเซตนะเนาะ เสียแต้มแบบเนี้ยปกติโคตร เหมือนเสียคือท่านผู้ชมอะอย่าหาเล่นเลยว่ะอย่างเงี้ย <laughs> วิจะชนะแล้วนะ ทีม All Star นะเนี้ยแต่ว่าทีม All Star เวอร์ชันนี้มันไม่ค่อยเก่งไง ไม่เก่งเท่ากับใน Story Mode เนาะ แต่ Story Mode มันก็เล่นสนุกอ่ะจริงๆพูดตรง ไม่ได้เลยเพื่อน โอ้โหดูดิ จะเล่นลูกหลอกยังเล่นไม่ได้เลยอ่ะ อีกแต้มเดียวชนะครับ แม่ง ปวดกระบาลมากๆอ่ะตอนเนี้ย โอ้ยเขาจะมาแก้ให้ไหมเนี่ย คืออยากเล่นด้วยจอยจริงๆเว้ยเกมเนี้ยมันเล่นด้วยจอยผมว่าสนุก คือเกมกีฬาเล่นด้วยจอยสนุกเกือบทุกเกมอะผมพูดตรงๆท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจคือถ้าใครไม่เคยเล่นด้วยจอยอาจจะไม่รู้หรอก แต่ว่าผมว่านะเล่นด้วยจอยอะเกมกีฬาสนุกที่สุดจริงๆ ผมพูดตรงแต่ว่าเกมเนี้ยบั๊กไง เล่นไม่ได้ไม่รู้ว่าถ้าใครมีวิธีแก้บอกกันได้นะผมก็จะไปแก้ไขละกันงั้นวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับรีวิวโคตรจะ fail ชิบหายเลยนะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ see you again goodbye ครับผม